ก็คงรู้นะคะว่าหน้าที่คนที่จะต้องจัดการกับ diamond คือใคร สวัสดีครับผู้ชมครับตอนนี้เข้าสู่รายการสารยามเช้า แหมก็แบบวันจันทร์สิ้นปีแล้วนะวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ ก็มีความแบบยินดีนิดนึงอะไรอย่างงี้ที่เรากำลังจะเริ่มต้นปีใหม่กันแล้วใช่ปะนะแล้วก็เลยมาแบบบ้าๆคลั่งๆนิดนึงนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปเล่นมินิเกมกันนะฮะเรื่องราวไม่ใช่เรื่องราวสิเนาะตาวันนี้ของเราจะเป็นอย่างไรนะจะเจอเพื่อนที่ดีแค่ไหนนะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลย เกมในตำนานเกมอมตะเกมอะไรก็ได้ที่คนจะเรียกแล้วแต่เลยนะฮะก็คือเรียกว่าเป็นแบบ เป็นเกมคลาสสิกที่ ไม่เล่นไม่ได้อะนึกออกไหมคือทุกคนต้องรู้จักเกมนี้แน่นอนนะฮะแล้วก็ใครที่จะ คิดจะไม่เล่นเนี่ยนะฮะเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่าเป็นเกมที่แบบ the must มากเลยนะฮะต้องต้องต้องเล่นให้ได้สักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณเล่น Minecraft คุณต้องเล่นเกมนี้ให้ได้นะก็คือเกม Bed War เนาะ Bed War นี่คือถือได้ว่าเป็นแบบเกมคลาสสิกที่มีความนิยมสูงมากนะฮะสำหรับมินิเกมต่างๆนั่นเองนะฮะคือที่ในบรรดามินิเกมทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือไม่ว่าเซิร์ฟไหนนะที่จะเปิดคือตั้งตนตัวเองเมื่อไหร่ว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์เล่นมินิเกมเนี่ย ที่แน่ๆนะฮะมินิเกมหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้นะก็คือ Bed War นั่นเองนะฮะบอกเลยว่าอันนี้สำคัญมากนะฮะไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมนะฮะแต่ว่ามันเป็น the must ที่เราต้องเล่นกันอะไรอย่างนี้นะฮะว่าแต่ เกาะเพชรอยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล คืออันนั้นเป็นสีเหลืองแล้วเพชรอยู่ไหนอะ เพชรเพชรอยู่ตรงไหนอะเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่าเราอะอยู่แบบ อยู่ห่างไกลเพชรตรงนั้นน่าจะเป็นเพชรแน่เลยอะแล้วแบบ เพชรคือ คืออยู่อยู่ติดกับสีอื่นที่ไม่ใช่สีเรา งงอะทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ ฮืดตืดอ่าไหนไหนเช็คเช็คเพื่อความชัวร์นะฮะทำไมเดี๋ยวนะทำไมมันแปลกๆเดี๋ยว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 อันนั้นคือสีอื่นถูกไหม โอ้อันอันนี้อันนี้เป็นเพชรนี่อันนี้เป็นเพชรใช่ไหมเอออันนี้เป็นเพชรเนาะ ไม่ไม่มีศัตรูตรงนี้นะฮะโอเคโอเคโอเคไม่มีศัตรูอ๋ออ๋ออ๋อก็ยังดีนะที่เกาะเพชรแบบอยู่คือตอนแรกคิดว่าแบบคือทั้งซ้ายทั้งขวาเราขนาบไปด้วยสีอื่นนะนึกออกไหมแบบขนาบไปด้วยสีเหลืองขนาบไปด้วยสีแดงอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไม่มีเพชรติดตัวเราเลยนะฮะคือเกาะเพชรอ่ะมันก็ไปติดอยู่กับสีอื่นแต่ไม่ติดกับสีเราอะไรเงี้ยตอนแรกก็แบบเอ่อน้อยใจนิดนึงนะฮะแต่ก็เพิ่งค้นพบความจริงว่าเอาไม่ใช่นะฮะมันมันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะโอเคนะฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสีเหลืองสีเหลืองบางทีก็ใจเย็นบ้างก็ได้นะเออรีบหรอเรา นะฮะทำให้เตียงแตกไปแล้วกี่เตียงนะฮะว่าแต่มันจะทำให้เรามึนงงทำไมกับชีวิตเนี่ยฮะดูมันแบบวุ่นวายอ้าวมีคนมาเอาเพชรไปแล้วเหรอ ใครมาเอาไป เดี๋ยวทำไมมีสิ่งมีชีวิตเอาไปแล้วเหรอเร็วจัง งงเลยทีเดียวนะฮะ ขึ้นมาแล้วไม่มีเพชร เอ๋ แปลกมากนะฮะ เออเขาเอาเพชรกันแล้วอ่ะคุณผู้ชมทำไมเขาเร็วกันจัง แล้วตอนนี้จะไปไหนเอ่ย เอ้ยระวังกับดักด้วยนะฮะคุณผู้ชม มันอาจจะแบบมีหลุมพรางอะไรนะฮะ นี่ไง หลุมพรางมันเริ่มเลย อ๋อ ตอนนี้ก็เป็นเกาะเพชรอีกเกาะหนึ่งเหรอ ว้าว เอ้ยเกาะเพชรนี่มันก็ ก็ก็ก็แปลกๆดีนะฮะสำหรับแมปนี้ต้องยอมรับเลยนะฮะโอ้เดี๋ยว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 สีเหลือง สีเหลืองเธอจะแบบเกินไปละ เธอ รับประทานหมดไม่ได้นะจ๊ะ เธอจะรับประทานทุกสีไม่ได้เข้าใจไหมสีเหลือง สีเหลืองอ้าวสีเหลืองตายหมดแล้วนะฮะ แหมสีเหลืองคือรับประทานทุกสีอร่อยอร่อยเลยทีเดียวนะฮะว่าแต่ทำไมสีเขียวเรายังรอดได้ สีเขียวเธอไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยต้องมองเพื่อนใหม่สละของใส่เพื่อนมีวิธีการจัดการที่ดีนะฮะก็เลยสามารถที่จะรอดพ้นชะตากรรมที่จะต้องถูกทำลายเตียงได้นั่นเองนะคุณผู้ชมสุดยอดไปเลยนะเพื่อนเราเยี่ยมเยี่ยมเวลาเยี่ยมเวลาเยี่ยม very good นะครับเพื่อนเราสุดยอดไปเลยนะจ๊ะดังนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะตอบแทนเพื่อนกันสักหน่อยนะฮะในการซื้อ trap นั่นเองนะฮะ trap อันไหนดีนะ อันนี้แล้วกันนะฮะแล้วก็เอ่อซื้ออะไรดีอ๋อซื้อดาบได้พอดีเลยนะเพื่อนของเราก็จะได้ฟันศัตรูได้แบบสะใจนะฮะชงเชงชงเชงอะไรอย่างงี้เนาะทำไมต้องชงเชงด้วยนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวไปย้อนดูประวัติศาสตร์กันสักนิดหนึ่งนะฮะว่า สีเขียวก็ไปตีสีเหลืองแต่ไม่ได้ทำให้เขาเตียงเขาแตกนะแต่ว่าก็ก็ก็ไปตีสีเขาอะไรอย่างงี้นะครับไปตีผู้เล่นเขาอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็ ก็ไปตีผู้เล่นเขาก็ก็มีบทบาทอยู่แค่นี้สีเรามีบทบาทอยู่แค่นี้แหละนะฮะไม่มีอะไรเยอะเลยนะจริงๆ เออโอ้โหสีเขียวเก่งมาก very good เพื่อนเรา very good good job มากเพื่อน เพื่อนเรานี่ก็ไม่ธรรมดานะฮะเนี่ยเออจะบอกให้สีเหลืองตอนนี้ก็ถูก eliminate ไปแล้วใช่ไหมดังนั้นแล้วตอนนี้นะฮะคือก็ยังงงอยู่ว่าทำไมสมรภูมิอันดุเดือดอันนี้ทำไมสีของเรายังรอดอยู่เพียงสีเดียวที่เตียงไม่แตกนะฮะและในขณะที่เตียงแตกนั้นเราก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำนะว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้บ้างนะเพราะว่าเรามัวแต่เก็บ diamond อยู่นะฮะอุ้ยแต่แต่แบบนี้นี่คือแบบมึนงงกับชีวิตเหลือเกินนะเอาจริงๆดูดิมันวางอะไรก็ไม่รู้นะวางแบบ object มั่วซั่วหมดเลย ดูแล้วงงมากนะฮะเออเนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงคุณผู้ชมดูแล้วปวดหัวไหมนะปวดหัวมากเลยทีเดียวนะฮะว่าสรุปแล้วเออ emerald มันจะอยู่ที่ไหนกันแน่อะไรอย่างงี้นะฮะซึ่งก็คาดว่าถ้าเราต่อบล็อกไปตรงคือเราไม่กล้ากระโดดเข้าใจเข้าใจไหมคือเราเสียวตายมากเลยนะฮะเออมันอันตรายนะฮะเออตรงนี้โอเครอดอยู่อ่ะชวบนะฮะ แล้วก็หาทางกลับเกาะนิดนึง ประเด็นคือเราจะกลับเกาะอย่างไรนะฮะตอนนี้เหลือสีแดงและสีน้ำเงินอย่างละหนึ่งนั่นเองนะคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าเราจะสามารถจัดการได้หรือไม่นะฮะมีลูน่าไคลเอ็นเป็นเพื่อนด้วยโอเคอ่ะเขาเอา diamond emerald ฝั่งนู้นเราเอา emerald ฝั่งนี้นะฮะตอนนี้ หรือว่าเหมือนสีเขียวเนี่ยยึดครองนะฮะ ตอนแรกเหมือนสีเขียวเนี่ยจะดูแข็งแกร่งนะฮะ แต่จริงๆเราไม่ใช่เลยนะฮะ สีเขียวไม่ได้แข็งแกร่งแต่อย่างใดนะ เพียงแต่ว่าสีเขียวเอ่อสามารถที่จะอยู่เอาตัวเองอยู่รอดมาได้นะฮะ แล้วคนที่ทำลายเตียงต่างๆนะฮะ แล้วก็จัดการสีต่างๆ ก็ไม่ใช่สีเขียวด้วยนึกออกไหม คือคนที่ตีเตียงแตกก็เป็นสีอื่นที่ตายกันไปหมดแล้วนะฮะ คือสีเหลืองก็คือแบบอยู่ดีก็แบบ เป็นคนที่ได้รับผลบุญมาเต็มๆเลยนะฮะ เออ คืออยู่นิ่งๆก็ได้รับผลบุญนะฮะ แบบงงๆอะไรอย่างงี้เนาะ ชีวิตดีๆนะฮะ อ่า ชีวิตดีมาก ก็น่าจะขโมยไปแล้ว อุ๊ย ยังไม่ขโมยด้วย เลิศ งับ อร่อยเลย จื๊บ มา สีเขียวมาให้ตีซะดีๆ อ่ะ ไม่ใช่นะ พูดเล่น อันนี้สีเราเองนะฮะ ก็คาดว่าเดี๋ยวอีกไม่นานเกมก็จบแล้วนะ เพราะว่านี่สีน้ำเงินนะฮะ จบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ สีน้ำเงินก็ถูกจัดการไปแล้ว อุ๊ย ทำไมเพื่อนของเรานี่มันดีจังเลยนะฮะ แหม ชอบจริงๆเลยเพื่อนเรา กระโดดฆ่าตัวตายดีกว่านะ เลิศ เลิศมากบอกเลย คือตาเมื่อสักครู่นี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในล้านตานะ ที่แบบเราจะชนะกับเขาบ้างนะ มันจะขึ้นคำว่า victory ใส่หน้าเราบ้าง ว่าเดี๋ยวเพื่อนก็คงมาอัปเกรดเตียงให้นะฮะ ดังนั้นเราอุดแบบลวกๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ ว่าแต่ เพชรมันไปเอาที่ไหนอะเนี่ย เพชร เพชรไปเอาตรงไหนเอ่ย เพชร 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 น่าจะไปเอาทางนี้ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเราต้องต่อเกาะกลางไปถูกต้องไหม เออ เป็น ธีมบีชนะฮะ เขาเรียกว่านะ เป็นธีม เอ่อ ชายหาด เออ ใช่นะฮะ นึกคำไม่ออกนะ ทำไมถึงนึกไม่ออก เออ นั่นสิ ทำไมกันนะ โอเคนะฮะ คือหลังๆมาเนี่ย เราจะเริ่มเห็นแบบที่แบบมีความแปลกขึ้น ถูกต้องปะ เออ มันจะมีการแบบวาง อ็อบเจกต์ อะไรที่แตกต่างจากเดิมไปอะไรอย่างงี้นะฮะ ปกติมันไม่ได้วางแบบนี้นะฮะ รอบนี้ก็วางแบบนี้แทนอะไรอย่างงี้เนาะ ก็มีความแบบแตกต่างนะฮะ ปกติก็คือรูปแบบการวางมันก็จะเดิมๆ ซ้ำๆเดิมๆอะไรอย่างงี้นะฮะ แต่ว่ารอบนี้รู้สึกมันแปลกใหม่มากเลยนะฮะ ที่แบบอยู่ดีก็มีเกาะอะไรก็ไม่รู้งอกขึ้นมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะ เนี่ยมันมีความแตกต่างไง ปกติก็คือเกาะเพชรเนี่ยมันจะต้องติดอยู่กับเกาะเราแค่หนึ่งเกาะถูกต้องปะเออเราก็ต้องอยู่ใกล้ๆนะฮะ แล้วก็มีเกาะกลางแบบนี้ด้วยนะ รอบนี้ต้องต่อมาที่เกาะกลางก่อนอะไรอย่างงี้นะฮะ รูปแบบการจัดวางก็มีความเปลี่ยนไปนะฮะ ให้มันทันยุคทันสมัยอะไรอย่างงี้นั่นเองเนาะ มันเกี่ยวข้องอะไรไหมเนี่ย เออ เอา เอาเข้าไป โอเคนะฮะ ซื้อ regeneration ให้กับเพื่อนๆนะ เพื่อนของเราก็จะได้ อัพ เออเขาเรียกอะไรนะ จะได้มีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนะฮะ โดแรง อ้าว โดแรงคุง โดแรง โดแรงคือใคร โดแรงคือสีอะไรไม่รู้นะ โดแรง โดแรงคือใครเนี่ย โดแรงน่าจะไปแล้วนะฮะ แล้วก็ไปเลย <laughs> โดแรงน่าจะไปแล้วแล้วไปเลย และอาจจะไม่กลับมาอีกเลยนะ เอ เอฟ เค เนาะ เออ โอ้ตกโลกไปแล้ว เอ้าสีเรานี่นา โอเคไอ้แต่รอบนี้ยังไม่เร็วเท่ารอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วก็คือแบบไม่ทันทำอะไรเลยนะ อยู่ดีก็ทุกคนก็คือแบบเสียชีวิตหมดเลยนะฮะ โอ้ my god สีเหลืองเก่งมากเพื่อน โอ้ยรอบนี้ดูทรงแล้วนะฮะ ทีมของเราก็น่าจะทำงานเป็นอยู่นะฮะ โอ้โห เอาเตียงสีแดงแตกได้แล้วนะฮะ แล้วเขาก็ยังไม่ตายกลับมาด้วยนะเนี่ยทำไมเขาแข็งแกร่งอะไรอย่างนี้ โอ้โห เพื่อนของเรานี่ก็ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะฮะ ในขณะที่เราก็ธรรมดาธรรมดานะ ไม่มีอะไรดีเด้เลยนะฮะ ดีเด้เลยทีเดียวนะเนี่ย เออ สำเนียงก็ประหลาดประหลาดนิดนึงอะไรอย่างงี้นะฮะ โอ้ my god ตอนนี้ทุกคนก็คือแบบกำลังสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะกันอยู่นะฮะ เอ่อ ในขณะที่ เอ่อ เอเมอรัลก็ถูกรับประทานไปหมดแล้วนะฮะ โอ้โห ไม่เหลือให้เรารับประทานบ้างเลยนะฮะ ตัวนี้มันอันตรายมากนะฮะ มันไม่ยอมให้เราต่อด้วยนะฮะ โอ้ สีเหลือง เอาอีกแล้วเหรอเพื่อน เพื่อนของเรานี่เก่งจริงๆเลยนะฮะ ค่าสี สีอะไรนะก่อนหน้านี้ สีแดงนะ แล้วก็สีน้ำเงินได้ด้วยนะฮะ สีเหลืองของเรานี่ก็จงเจริญนะฮะ โอ้โห สีเขียวไปหมดแล้วนะฮะ ไม่ใช่สีน้ำเงินพูดผิดนะฮะ สีเขียว สีเขียวเนาะ โอ้โห สีเหลืองของเรานี่จงเจริญจริงๆนะฮะ เจริญ เจริญ เจริญนะฮะ เออ ดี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  เพื่อนของเรานี่ก็แบบไม่ธรรมดานะฮะ คุณผู้ชม เนาะ เอาแบบล้มเขาได้สักขนาดนี้นะ เก่งจริงๆ โอเค ตึ๊ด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 นะฮะ เราก็ตอนนี้สะสมทรัพยากรแล้วก็อัปเกรดของให้กับเพื่อนๆ เพื่อให้เพื่อนๆของเรานะฮะ สามารถที่จะ เอ่อ จัดการกับศัตรูได้ดีมากขึ้นนะฮะ มีการพัฒนาแล้วมันไม่อุดให้หมดอ่ะ มันจะเหลือรูไว้ทำมะเขือเทศอะไรนะฮะ งง โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดสิ่งนี้กัน นั่นก็คือนี่เลยนะ Sharpen Sword นั่นเองนะ เพื่อของเราก็จะได้สามารถฟันศัตรูแล้วก็เลือดทะลักออกมาได้ได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะ เราก็จะได้เห็นฉากสยองมากขึ้นอะไรอย่างนี้นั่นเองเนาะ แล้วก็จะได้ติดเรทนะฮะ เออ นะ YouTube ก็จะได้เซ็นเซอร์ <laughs> ไม่ได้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 นะฮะ ดีที่เกม Minecraft มันไม่มีแบบฉากเลือดสาดอะไรอย่างนี้นะ ถ้าไม่มีเนี่ยมันก็จะแบบไม่ใช่เกมเด็ก โอเคปะมันก็จะไม่ใช่เกมเด็กอีกต่อไปนะฮะ มันก็จะเป็นเกมอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ที่ก็เป็นเกมทั่วไปในท้องตลาดที่ไม่ได้ทำมาสำหรับเด็กนั่นเองเนาะ ตัว โยน โยนดิ โยน โยน โยนไม่ได้ด้วยนะ โอ้โห มัน มันตั้งใจจะใช้ ใช้ ใช้ ใช้บล็อกของเรานะฮะ แล้วก็จัดการเรา โอ้โห มันโหดร้ายมากเลยทีเดียวนะฮะเนี่ย ไอ้สีน้ำเงิน เองใช่ไหม สีน้ำเงินที่เองตียังไม่แตกใช่ไหม ได้ เดี๋ยวเราจะต้องได้เห็นดีกัน ไปไหนนะ มันไปแล้วนะฮะ คือถ้าเรามาตามทางที่เพื่อนเราวางแต่แรกก็คงจะจบแล้วล่ะเนาะ เพียงแค่ว่าเราไม่ทำเนี่ยประเด็น อ่ะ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 ยังยังไม่มีคนรับประทานไปนะฮะก็ก็รับประทานเองซะเลยนะฮะอ่า โอเค ยัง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 ไม่มีคนมาเอานะฮะไปกลับกันก่อนนะฮะได้ emerald สามเม็ดมานี่ถือว่าเป็นของล้ำค่ามากเพราะว่าหายากโอเคปะดังนั้นแล้วเดี๋ยวเรารีบกลับไปเก็บไว้ที่บ้านก่อนเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะทรัพย์สินของเราต้องปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาโอเคไหมเออ มา ไปเอา diamond กันสักนิดนึงนะฮะคาดว่าเพื่อนของเราน่าจะยังไม่ได้เอา diamond นะฮะนี่มันแบบอะไรนะ เออ map อะไรก็ไม่รู้นะฮะมันเหมือนแบบ something ที่แบบ ดูเป็นศพอะไรสักอย่างนะอันเนี้ยน่าจะเหมือนหลุมศพเลยอะเออ อาจจะเป็นหลุมศพก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะมันไปเอาอะไรเอ่ยถ้าไปเอา diamond จะได้กลับเลย ไปเอา diamond หรือเปล่า เออไปเอา diamond จริงด้วย แล้วให้ฉันมาทำไม มันก็บอกไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้มาโอเคอย่างเงี้ยเออโอเคเยี่ยมนะฮะเยี่ยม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  เยี่ยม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 ก็ก็คงรู้นะฮะว่าหน้าที่คนที่จะต้องจัดการกับ diamond คือใครนะแหมรู้หน้าที่จริงๆเลยโอ้ เดี๋ยวให้ของรางวัลหน่อยดีกว่าอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะอัปเกรดชุดเกราะให้มันดีงามขึ้นนะเพื่อเราก็จะได้แบบ สามารถตีได้ดีงามมากขึ้นอะไรอย่างงี้ เอ่อ อ้าว นี่นี่นี่คนนี้นะฮะคนนี้โหดมากนะฮะเป็นคนที่แบบตีเตียงแตกทุกเตียงอะไรอย่างงี้นะฮะสุดยอดไปเลยทีเดียวนะฮะไม่รู้ว่าเกิดมาด้วยอะไรนะฮะแต่ก็เก่ง นั่นแหละนะฮะยอมรับเลยนะจ๊ะชูบอ่า ขาด emerald อีกหนึ่งก้อนอีกหนึ่งเม็ดเท่านั้นเองเราจะสามารถทำเตียง ultimate เป็น bedrock ได้แล้ว bedrock <laughs> ไม่ใช่เตียง bedrock มันไม่มีเตียง obsidian เออก็คือเป็นเตียงที่เป็นขั้นสูงสุดของการอัปเกรดแล้วนะฮะก็คือแบบแข็งแกร่งสุดละนะฮะแทบแทบจะไม่มีใครมาตีแตกได้อะไรอย่างงี้นะฮะแต่ก็ถามว่าแตกได้ไหมก็มีสิทธิ์แตกได้อยู่ดีนะฮะแต่ก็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 จะอันนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ้ย โอ้โอ มันทำอะไรของมันอะ เราจะทำไงดี ตืดตืดตืดซื้อไอ้ลูกไฟเร็วลูกไฟ ตูม ตกซะตกไม่ตายด้วยแย่ละ แย่ละ แย่ละแย่ละเรามีปัญหาแล้วคุณผู้ชม เรามีปัญหาละ ทำไงดีทำไงดีทำไงดีคิดสิคิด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 แล้วคิดคิดสนุก คิดสนุก เออ เออดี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 ตายสักทีนะฮะกว่าจะตายนะฮะขอบคุณมากนะฮะสำหรับไอ้ลูกไฟนี้นะฮะเยี่ยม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  very good นะฮะลูกไฟเลิศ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  อ่ะ <laughs> แล้วทางของเราก็ถูกปิดกั้นด้วยไอ้บล็อกอะไรก็ไม่รู้นะฮะก็ต้องขุดแล้วก็ไปกันนะฮะข้อเสียของการไม่มีบล็อกติดตัวก็ก็คือแบบนี้นั่นแหละนะฮะก็ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะ อ้าวศัตรูมาเหรอ อ้าวศัตรูมาเฉยเลย โอ้มันรีบโยนเหล็กทิ้งก่อนเลยอ่ะ <laughs> มันรีบโยนเหล็กทิ้งก่อนเลยอ่ะ น่าเกลียดมาก คือมันรู้ว่าแบบถ้าสมมติว่ามันตายทรัพยากรมันจะตกมาอยู่ที่เราอะไรเงี้ยมันรีบโยนทิ้งก่อนเลยอ่ะ เอ้ยทำไมทำแบบเนี้ย โอเคนะ ไม่มีใครใครคุมเตียงเลยมันจะดีจริงๆหรอ เราเราต้องรีบแล้วคุณผู้ชม เราต้องรีบไปเอา emerald อีกหนึ่งเม็ดมานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ทำเตียง ultimate กันสักทีนะฮะ และเอ่อ emerald ก็ถูกรับประทานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะฮะ โอ้ my god emerald หมดแล้ว หมดตูดแล้ว ไม่ เราต้องการอีกหนึ่งเม็ดไง เราจะได้อัปเกรดเป็นเอ่อ ultimate bed นะฮะ เอ่อ พูดอะไรเนี่ย สอง หนึ่ง เย้ เราทำเตียง ultimate ได้แล้วคุณผู้ชม ชม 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 ไม่ได้อะไรมาเลย ไม่ได้อะไรมาเลยนะฮะ น่าเกลียดมาก โอเค อ่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคุณผู้ชมเราขอใช้เวลาในการตั้งสติและสมาธิแล้วก็สตังค์นิดนึงนะฮะ เพราะว่าสตังค์เราไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ หมดแล้วหมดตูดเลยจะเอ้ย ซื้อขวานมาทำมะเขือเทศอะไรล่ะ ไม่เอาสิ เออ แต่แต่ไหนๆก็ซื้อละอ่ะซื้อก็ได้ อ่ะอ่ะเออเออเออไหนๆก็ซื้อก็ซื้อไปเถอะนะฮะ โอเค เอ้ย เก็บทรัพยากรก่อน <laughs> มันแพงนะฮะ เออเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะ ขออนุญาต ขออนุญาต ชึดชึดอ่า แล้วก็ชืดนิดนึง อ่ะชืดอ่า โอเค จุ๊บอ่า เยี่ยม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 ยังไม่มีใครมานะ ยังไม่มีใครมา จังหวะที่ยังไม่มีใครมานี่แหละ รีบเลยนะคุณผู้ชม รีบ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 เลยนะฮะ เออ ยังไม่มีใครมาก็รีบเลยนะจ๊ะ โอเคจ้า ตืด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 อ่า แล้วก็ชืบนะ เงียบเงียบนะ เงียบเงียบคุณผู้ชมเงียบเงียบไว้นะ อย่าอย่าอย่าให้มันรู้นะ อย่าให้มันรู้ เออ นั่นแหละนะ แล้วก็จุ๊บอ่า ultimate เตียงไปที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ มันทำอะไรของมันน่ะนะมันมันก็ใครทรัพยากรนะฮะ ทุยทุยทุยออกมาอะไรอย่างงี้นะ โอ้ my god the blue is is coming นะ blue coming blue coming โอเคนะฮะ เราจะพิมพ์แชททำมะเขือเทศอะไรนะฮะ เป็นภาษาที่แบบเข้าใจง่ายมากนะฮะบอกเลย ไปวอ้าว ไปยัง ไปตายยัง เออ ไปแล้วนะฮะ เลิศเลิศเออนะ เยี่ยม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 โอเค ใช้ได้อยู่ อ่า เตียงสีน้ำเงินแตกสักที ตัวฉกาจนะฮะ เออ เจ้าพวก เอ่อ เจ้าพวกศัตรูร้ายกาจนะฮะ ในที่สุดก็ตายแล้วนะฮะ แล้วถ้ามันคิดจะมาโจมตีเรานะฮะ โดยที่ไม่เตรียมที่ขุด diamond มาเนี่ยนะฮะ ก็บอกเลยว่าหมดสิทธิ์นะจ๊ะ อ๋อ เธอก็ไม่มีสิทธิ์มาโจมตีฉันหรอก เพราะว่าเตียงของฉันนั้นทำมาจาก obsidian อ่า ถ้าไม่มีที่ขุด diamond คุณก็หมดสิทธิ์อ่า <laughs> มีความขิงเบาๆ <laughs> ไม่เบา เยอะอยู่ <laughs> โอเค นะฮะ ได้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  เอ่อ โอเค ตอนนี้นะฮะ เหลือสีน้ำเงินอยู่แค่สองคนเท่านั้นนะฮะ และหลังจากที่เตียงของมันแตกไปที่เรียบร้อยแล้ว ดูทรงแล้วมันอาจจะไม่กล้ากลับมาอีก ก็เป็นไปได้เช่นกันนะฮะ ดังนั้นแล้วเราช่วงนี้ก็อาจจะชีวิตสบายขึ้นนิดนึงอะไรอย่างนี้นะฮะ หรือเปล่าเนาะ เอ่อ ในเมื่อเตียงมันแตกไปแล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องอัปเกรดที่ขุดแล้ว โอเคปะเออ นะฮะ เราก็ไปอัปเกรดอย่างอื่นกันแทนนะฮะ อ่า อย่างเช่น อัปเกรดไม่ได้แล้วหมด <laughs> ตังค์หมดนะฮะ ตังค์หมด เออ โอเค เอ่อ อะไรอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นึกว่า นึกว่าสีน้ำเงินอยู่ข้างบนนะครับ เป็น เป็นบล็อกที่มันหลงเหลือมาเนาะ สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ <laughs> บล็อกสืบทอดมาจากบรรพบุรุษนะฮะ เออ บรรพบุรุษคือใครไม่รู้เหมือนกันนะครับ พูดไปเรื่อยเนาะ โอเค ตะดึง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 จริงๆเราควรอัปเกรดดาบตัวเองนะ เออ เราควรอัปเกรดดาบตัวเองนะ ทำไมไม่อัปเกรด ฮัลโหล อ่ะ ไหนๆก็ละอัปเกรดหน่อยก็ได้นะ เออ มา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  เกิดอะไรขึ้น หมายถึงว่าหน้าจอเราอ่ะเกิดอะไรขึ้นนะ คือเกมไม่มีปัญหาหรอกนะฮะ แต่จอเราอ่ะมอนิเตอร์เราอ่ะที่เอาไว้แสดงผลอ่ะ เออ นั่นแหละนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นนะ อยู่ดีก็ดับนะ งงเลย คือแบบเล่นๆอยู่อยู่ดีก็มืดเนี่ย ดับชวบนะงง ถ้าแบบกำลังกระโดดอยู่นี่คือแบบฉันจะกรีดให้ฟังเลยนะฮะ กรีดลั่นบ้านนะฮะ เฮ้ย จอดับอะไรอย่างงี้นะฮะ เยี่ยม จี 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 ไปแล้วนะฮะ สุดยอดไปเลยนะฮะ แหม โอ้โห ได้ ได้ emerald ตั้งสิบเม็ดนะฮะ บอกเลยว่าทีมของเราเนี่ย นอกจากเก่งไม่พอแล้วก็ยังไม่เอาทรัพยากรด้วยนะฮะ สุดยอดไปเลยนะ ก็ให้เราดูดเข้าไปเต็มๆเลยนะฮะ เออ ดูด อะไรอย่างงี้เลย คืออยู่ดีก็ถูกลากมาแล้วก็คงต้องเล่นนะนะครับคุณผู้ชม คือแบบเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ โอเคปะแล้วแล้วหลังจากที่แล้วนี่อะไรเนี่ย คือคือเมื่อกี้ถ่ายคลิปอยู่ แล้วก็อยู่ดีก็คือเอ่อมันมันมันจบเกมใช่ปะมันก็เริ่มเกมใหม่ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมแล้วก็คือแบบนะแล้วแล้วก็คือเริ่มเกมใหม่ให้ใช่ปะแล้วก็แล้วก็แล้วก็ก็กดออกอ่ะแล้วก็คือกลายเป็นว่าเราก็เริ่มเกมไปเลย แบบงงๆ ถ้าเราไม่ช่วยเพื่อนก็จะแบบดูแย่นิดนึงนะฮะแต่ก็ขอนิดนึงนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับมานะเพื่อน <laughs> อ่ะกลับมาต่อกันนะฮะเออ <laughs> นะเมื่อกี้ก็คือแบบอืมก็คือออกไปถ่ายปกคลิปมาอะไรอย่างงี้แหละไม่มีอะไรมากนะจ๊ะเออก็คือยังมีชีวิตรอดนะฮะก็คือสองคนนี้ก็เล่นกันมาโดยต่อเนื่องนะฮะโดยที่ไม่มีเราเขาก็ยังอยู่ได้ดังนั้นไม่ต้องมีเราก็ได้มั้งจริงๆ <laughs> จีดีก็ทิ้งหน้าที่เฉยเลยนะฮะแบบงงๆ ก็แบบอยู่ดีก็เริ่มเกมอ่ะ ก็มันส่งเรามาใช่ปะแล้วอยู่ดีมันก็เริ่มเกมให้เราเลยก็แบบ เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยแบบไม่ทันตั้งตัวอยู่ดีก็ถูกส่งมาเล่นเกมเลยนะฮะ เออ ก็งงไง แล้วคือแบบก็เราจะออกพอดีอ่ะ แล้วอยู่ดีมันก็ถูกส่งมาเล่นเกมดังนั้นเราก็เลยแบบไม่รู้ตัวว่าเรากดออก แล้วก็คือโอ้สงสารเพื่อนนะเล่นกันอยู่สองคน ก็ยังดีที่ประคับประคองตัวเองกลับมาได้นะฮะ สุดยอดเก่ง เพื่อนเราก็ประคองตนเองมาได้นะฮะ จน เอ่อมีอยู่แค่แค่สองคนนะฮะ คนอื่นเขามีสี่คนกันนะฮะ แต่แต่แต่ทีมเรามีอยู่สองคนนะฮะ แล้วก็เราก็กลับมาหาแล้วนะจ๊ะ ดังนั้นแล้วตอนนี้เรากลับมาช่วยเพื่อนของเราแล้วนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อทีมแค่ไหน ทีมก็คงแบบ ไอ้นี่มันจะเข้าเข้าออกออกอะไรนักหนากันเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะ เออมันคงด่าอยู่ในใจนิดนึงอะแหละนะว่าแบบไอ้นี่อะไรของมันเนี่ยนะฮะ เข้าเข้าออกออกอยู่นั่นแหละ เออ เอ้ย อย่างน้อยเราเข้ามาถึงเราก็ทำประโยชน์ที่ดีให้กับเพื่อนๆ เห็นไหม เราก็แบบอัปเกรดให้เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ เยี่ยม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  รู้สึกทำตัวมีประโยชน์ขึ้นมาทันทีเลยนะฮะ โอเค ในเมื่อเพื่อนเข้าไปตรงกลางนะฮะ ก็อยากลองไปไปเอ่อไม่ใช่ไปรษณีย์นะฮะ อยากลองไปบ้างว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เดี๋ยวมาติดตามรับชมกันได้เลยอ่าสีน้ำเงินไปหมดแล้วนะฮะ จังหวะนี้แบบงงๆนะโดยที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะฮะ เออ ก็อยู่ดีก็คือเข้ามาเนาะจะไปรู้ได้ยังไงใช่ปะเออ นั่นแหละนะฮะ ก็ตามนั้นเลย โอเค เฮ้ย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  our base is is in danger is in danger in in danger in danger oh my god จบเกมนะครับ จบเกมนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าทีมของเราจะสามารถอยู่ยงคงประพันได้ แต่ความเป็นจริงแล้วนั้นไซไม่นะจ๊ะ คือเราเป็นตัวถ่วงโดยสมบูรณ์ <laughs> เราเป็นตัวถ่วงโดยสมบูรณ์นะครับบอกเลย เออ รู้สึกเศร้ากับตัวเองนิดนึงนะฮะ เออเนาะ เดี๋ยวนะ แปลว่าเมื่อกี้เราอยู่ดีก็มีคนที่สี่เพิ่มขึ้นมาใช่ปะแปลว่าตอนแรกที่มันมีสองคนแล้วเราก็เข้ามาเป็นคนที่สามแล้วอยู่ดีอีกคนนึงก็เข้ามาเป็นคนที่สี่แล้วเขาก็ตาย ก็คืออีกคนที่เข้ามาทีหลังเนี่ยตายหมดเลยนะไอ้พวกที่ทิ้งเพื่อนมาตั้งแต่แรกก็คือ ไม่เหลือสักคนนะฮะนี่ก็คือเป็นผลจากการกระทำนะฮะ ชีวิตดูเศร้าทันทีเลยกลายเป็นวิญญาณแล้วเนี่ยฮะ โอ้ไม่นะเพื่อนของเราตายไปซะแล้วนะแต่ยอมรับเลยนะฮะว่าเอ่อทีมของเราในครั้งนี้เนี่ยถือว่าแข็งแกร่งมากๆเลยทีเดียวนะเห็นไหมคุณผู้ชมเขาเหลืออยู่แค่หนึ่งคนนะจากต่อกรกับทีมสีแดงที่มีอยู่ประมาณแบบเยอะมากอะไรอย่างนี้นะฮะดูดิ เขาแค่หนึ่งคนจะสามารถทำได้หรือไม่อ่ะเดี๋ยวไปตามรับชมกันนะฮะโอ้โหเรียกว่าลุ้นระทึกกันเลยทีเดียวนะคุณไรเซนหายไปไหนแล้วเนี่ยไรเซนไรเซนอ๋อจะไปฝังตัวเขาทำไมเล่า ไรเซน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 ยังอยู่ปะยังอยู่ โอเค เลิศเลิศเลิศ คือไรเซนนี่เขาก็เก่งนะฮะเขาก็ยังรอดจากการตกลงอ๋อไม่เป็นไรนะฮะโอเคแต่ก็ถือว่าครั้งนี้เนี่ยนะฮะทีมสีเหลืองนี่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะฮะเออต้องยอมรับจริงๆนะว่าเก่ง เนาะเออ สองก่อนสองสองเกมวันนี้ก็เก่งนะฮะคือทุกคนเก่งหมดเลยนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเกมวันนี้ของเราก็คือมีแต่คนเก่งๆมาเล่นด้วยกันนะฮะเรียกได้ว่าเป็นโชคดีของเราเลยทีเดียวนะฮะแล้วมันก็เกิดขึ้นกันในเช้านี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะฮะก็คือเดือนกุมภา เออใช่นะกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเดี๋ยวไปตามรับชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ อ๋อแล้วก็อย่าลืมนะฮะเออเราลืมกันนะฮะก็คือเออสุขสันต์วันปีใหม่ที่จะถึงในวัน มะรืนด้วยนะฮะเออนะอยู่ดีก็ลืมนะโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ